สวัสดีครับ พบกับผมดอท Nissanchampion จากนิสสันบิด พี เค สาขาปิ่นเกล้าครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับทำให้เราไม่สามารถอธิบายการใช้งานให้กับลูกค้าได้นะครับ ขณะส่งมอบนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบาย การใช้งานของตัวรถรุ่น อัลเมร่า นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้สามารถดูได้ เดี๋ยวเชิญครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกุญแจ Immobilizer นะครับ ซึ่งสามารถปลดล็อกล็อกรถและเปิดฝาท้ายได้นะครับ และจะมีสลักกุญแจอยู่ด้านหลังนะครับ การใช้งานนะครับ ในกรณีลูกค้าต้องการล็อกรถนะครับ สามารถกดที่ปุ่มบนสุดนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ล็อกนะครับ กดได้เลยนะครับ ปลดล็อกนะครับ จะถัดลงมาคือปุ่มกลางนะครับ ด้านท้ายจะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงนะครับ กดค้างไว้แล้วฝากระโปรงจะเด้งขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จะเด้งขึ้นมานะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ลูกค้าถ้าไม่สะดวกนะครับ ที่จะหยิบตัวกุญแจออกมานะครับ จะเปิดที่ประตูก็ได้นะครับ เพียงแค่กดปุ่มนะครับ ก็ ล็อกได้ทั้งล็อกและปลดล็อกนะครับ นี่นะครับ ระยะของเซ็นเซอร์นะครับ จะทำงานแค่ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ หรือแค่ฝั่งคนขับห่างประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง เมตรนะครับ ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ ฝั่งด้านข้างคนขับไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ จะเปิดได้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ เพราะเซ็นเซอร์ทำงานแค่ระยะ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่เชิญด้านในครับ ผมขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับ การเปิดกระจกรถก่อนนะครับ การเปิดกระจกรถนะครับ ก็สามารถเปิดจะได้ปุ่มตัวนี้นะฮะ ตัว A เป็นฝั่งด้านคนขับ สามารถ control ได้ทั้ง สี่ บานนะครับ ส่วน ล็อกกระจกทั้ง สี่ บานนะครับ จะกดได้จากปุ่มนี้นะครับ กดได้เลยนะครับ จะเปิดได้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น แต่ว่าไม่สามารถเปิดทั้ง สี่ บานได้นะครับ ด้านข้างและด้านหลังคนขับไม่สามารถเปิดได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ปลดล็อกและล็อกรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลดล็อกนะครับ ล็อกรถนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ การปรับกระจกมองข้างนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการปรับกระจกมองข้างนะครับ สามารถปรับได้เลยนะฮะ เพียงแค่ดันตัวนี้ก่อนนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ดันเข้าไปนะฮะ ดันด้านซ้ายนะครับ ด้านขวา ขอประทานโทษนะ ด้านขวานะครับ และสามารถปรับทั้งสี่ทิศนี้ได้นะครับ สี่ทิศนี้จะเป็นตัวกำหนดของระยะกระจกนะครับ ส่วนถ้าเสร็จแล้วนะครับ สามารถปรับมาที่ตรงกลาง และดันไปด้านขวาอีกทีนึง ด้านซ้ายอีกทีนึง ขอประทานโทษนะ ด้านซ้ายอีกทีนึงนะครับ ก็ปรับสี่ทิศตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้ดันตรงนี้มาอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ เพื่อที่ว่า มือเราไปโดน สี่ตัวนี้นะครับสี่ทิศนี้ จะกระจกมองข้างจะได้ไม่ขยับนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นพับกระจกนะครับพับกระจกนะฮะเปิดกระจกนะครับกระจกมองข้างนะครับครับผมในส่วนต่อมานะครับจะมาอยู่ที่ด้านข้างนะครับขออนุญาตนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ Auto Off นะครับ Auto Off ตัวนี้คืออ่าครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างฝั่งคนขับนะครับก็จะมีตัว Idling Stop นะครับ Auto Off นะฮะตัวนี้นะครับจะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับในกรณีที่ลูกค้าติดไฟแดงนะครับรถจะดับการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันนะครับในกรณีที่ลูกค้าติดไฟแดงเนี่ยนะครับรถจะดับการทำงานเลยจอดจุดนิ่งนะฮะรถจะดับการทำงาน ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับเพียงแค่ขยับพวงมาลัยหรือปล่อยเบรกรถจะสตาร์ทเองโดยอัตโนมัตินะครับหากลูกค้ารำคาญนะครับไม่ไม่ชอบระบบนี้เลยนะครับสามารถกดให้ไฟมันหายไปได้นะครับก็คือจะดับการทำงานทันทีนะครับ โอเคส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นเรื่องของ อ่าเปิดฝากระโปรงหน้านะครับฝาถังน้ำมันนะฮะตัวนี้ส่วนฝากระโปรงท้ายก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับเปิดจากด้านในนะครับจะเปิดจากตรงนี้นะครับฝากระโปรงท้ายนะครับ โอเคส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตในเรื่องของระบบ เอ ซี on นะฮะ เอ ซี on นะครับเพียงแค่กด ปุ่ม Push Start หนึ่งครั้งนะครับกุญแจต้องอยู่ภายในรถนะครับกดปุ่ม Push Start หนึ่งครั้งนะครับระบบ เอ ซี on จะทำงาน ทั้งหมดนะครับระบบไฟฟ้าเขาจะเช็คมาทั้งหมดนะฮะ ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับของ Nissan Almera นะครับ ตัวนี้จะมี ในรุ่นของ วี แอล และ V นะครับก็จะมีมาให้นะครับขนาด เจ็ด นิ้วนะก็สามารถเลือกได้นะครับหน้าเมนูหลักนะครับ หน้าเมนูหลักนะครับจะเป็นหน้านี้นะครับ โหมดนี้เลยประทานโทษฮะนี่เลขไมล์วัดรอบนะครับผมจะเริ่มจากวัดรอบก่อนนะครับตัวนี้จะบอกน้ำมันในถังนะครับคือตัวนี้นะฮะจะบอกน้ำมันในถังนะครับคือตัวนี้ นะครับแล้วก็ วัดรอบนะครับเขาจะบอกทั้งหมดเลยนะครับตัวต่อมานะครับกดด้านขวาที่ปุ่มพวงมาลัยนะครับตัวนี้ ก็จะเลื่อนที่หน้าจอนะครับ กดไปนะครับก็จะเป็นตัวการเชื่อมต่อโหมด Entertain นะครับที่เชื่อมต่อกับ Nissan Connect นะครับ โอเค ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของอัตราค่าเฉลี่ยนะครับ ว่า เราขับพฤติกรรมการขับขี่เนี่ยของเราเนี่ยพฤติกรรมการขับขี่แล้วจะอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโหมดต่อไปนะครับกดขวาไปอีกหนึ่งทีนะครับจะเป็น เลขไมล์แบบดิจิตอลนะครับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่เราขับอยู่นะครับ ด้านขวาไปอีกหนึ่งทีนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะฮะตัวนี้ประตูเปิดไว้อยู่นะครับ โอเคส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตั้งค่านะครับของระบบตัวรถนะครับ อันแรกเลยนะครับที่เป็นสีเขียวๆนะครับจะเป็นการตั้งค่า วี ดี ซี คือระบบ ป้องกันการไถลลื่นหรือท้ายสะบัดนะครับถ้าลูกค้ากดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับระบบเขาจะเปิดให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับโดยปกติแล้วรถจะต้องเปิดไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อป้องกันการท้ายปัดนะครับไม่ให้เกิดการไถลลื่นนะครับถ้าต้องการปิดนะครับก็สามารถปิดได้นะครับเพียงแค่กดปุ่มโอเคนะครับเขาก็จะปิดให้เลยนี่นะครับแต่นี้ผมขออนุญาตเปิดไว้นะครับผมแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านเปิดไว้นะครับ ระบบต่อมานะครับ จะเป็นระบบช่วยขับขี่นะครับระบบช่วยขับขี่นะครับกดเข้ามาก็จะมีบอกทั้งหมดจุดบอดนะครับระบบเบรกฉุกเฉินนะครับระบบช่วยจอดเตือนเวลาเตือนอุณหภูมินะครับ อันแรกเลยนะครับจะเป็นจุดบอดนะครับกดโอเคเข้าไปหนึ่งทีนะครับ จะ เตือนจุดบอดด้านข้างนะครับถ้าต้องการปิดสามารถปิดได้นะครับแต่ถ้าต้องการเปิดก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับความสว่างของจุดบอดนะครับเราสามารถเลือกได้สว่างมากสว่างน้อยนะครับหรือมืดเลยก็ได้นะครับอันนี้เราเปิดปกติไว้ให้โดยทุกคันจะเปิดเป็นปกตินะครับ ส่วนต่อมานะครับ ระบบ เบรกฉุกเฉินนะครับเบรกฉุกเฉินด้านหน้านะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้านะฮะถ้าลูกค้าต้องการปิดนะครับก็สามารถปิดได้เพียงแค่กดโอเคนะครับแต่ก็แนะนำว่าทุกระบบให้เปิดไว้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของระบบช่วยจอดนะครับระบบช่วยจอดตัวนี้คือแจ้งเตือนวัตถุรอบคันนะครับขณะถอยนะครับเขาจะมีระบบแจ้งเตือนตรงนี้ให้นะครับคล้ายๆกับเซ็นเซอร์แต่ว่าทำงานดีกว่าเซ็นเซอร์นะครับ แจ้งเตือนวัตถุขณะถอยนะครับถ้าต้องการเปิดก็เปิดได้เลยต้องการปิดก็สามารถปิดได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ เตือนเวลานะฮะถ้า ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆ driver assist นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการขับรถเนี่ยสามารถ แจ้ง ตั้งค่าได้นะครับว่าต้องการให้ ขับกี่ชั่วโมงและมีการแจ้งเตือนว่าให้เกิดการให้เราพักนะครับให้เราพัก รถพักผ่อนทาง เข้าปั๊มนะครับเพื่อที่จะได้พักรถแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับส่วน ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ อุณหภูมินะครับเตือนอุณหภูมินะครับสามารถเปิดปิดได้เช่นกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ต่อมา จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งหน้าจอนะครับการปรับแต่งหน้าจอเลือกเมนูหลักนะครับถ้าเมนูหลักเราสามารถตั้งได้ว่าจะเอาตัวไหนขึ้นนะครับถ้าต้องการเปลี่ยนการเลือกนะครับสามารถกดให้ตัวนี้นี่หายไปได้นะครับแต่โดยปกติแล้วจะแสดงทั้งหมดที่หน้าจอนะครับโดยปกติแล้วจะแสดงทั้งหมดที่หน้าจอนะครับ การตั้งค่าข้อมูล Eco นะครับจะ ให้เปิดไว้ไหมนะครับบันทึกการรายงานทั้งหมดนะครับว่าการขับขี่ของเราเป็นแบบไหนนะครับสามารถดูประวัติการขับขี่ได้นะครับ ว่า ทั้งหมดเนี่ยเราขับมาเนี่ยอยู่ที่ประหยัดน้ำมันกี่กิโลต่อลิตรนะครับ โอเคต่อมาครับ การตั้งค่า รถยนต์นะครับการตั้งค่ารถยนต์นะครับระบบไฟส่องสว่างนะครับจะต้องการเปิดไหมไฟต้อนรับไฟห้องโดยสารนะครับโดยปกติแล้วก็เปิดไว้ตลอดได้เลยนะครับ อันต่อมานะครับจะเป็นสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับกระพริบเตือนก่อนไหมสามครั้งคือ ตัวนี้นะครับกระพริบเตือนก่อนสามครั้งนะครับเพียงแค่เราเปิดไฟเลี้ยวแค่ ติ๊กหนึ่งนะครับติ๊กหนึ่งไม่ต้องถึงกับขั้นติ๊กมากนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบก่อนสามครั้งในขณะเลี้ยวนะครับเพื่อ เราสามารถเปลี่ยนเลนได้เลยนะครับ ตั้งค่ารถยนต์อื่นๆนะครับระบบล็อกนะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ด้วยสวิตช์ประตูมือจับต้องการให้เซ็นทรัลล็อกตัวนี้ทำงานที่นั่นไหมนะครับทำงานที่ประตูมือจับที่ผมอธิบายไปสักครู่ไหมถ้าต้องการปิดสามารถปิดได้นะครับโดยปกติแล้วเขาจะเปิดมาให้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบปัดน้ำฝนนะครับ ความสัมพันธ์กับความเร็วรถไหมนะครับยิ่งขับรถเร็วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะปัดเร็วตามความเร็วของรถนะครับ ก็ตัวนี้เปิดไว้ตลอดเวลาครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับผมแนะนำอย่างนั้นดีกว่านะครับการบำรุงการบำรุงรักษานะครับน้ำมันเครื่องเราสามารถตั้งได้นะครับกี่กิโลเมตรนะครับก็โดยปกติแล้วเขาจะตั้งให้อยู่แล้วนะครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปนะครับ ก็เหลือเรื่องของยางอะไรพวกนี้เขาก็จะมีบอกให้หมดนะครับ นะฮะ นาฬิกานะครับ นี่เราสามารถตั้งเองได้ตั้งค่านาฬิกาเองรูปแบบนาฬิกาจะเป็นสิบสองชั่วโมงนะครับหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับได้หมดเลยนะส่วนตัวนี้นะครับมาตัวต่อมานะครับจะเป็นมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับก็เราสามารถเพิ่มเสียงเร่งเสียงนะครับ กับวิทยุนะครับที่หน้าจอ Nissan Connect ตัวนี้ได้เลยนะครับจากพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับหรือช่องสัญญาณที่เราเมมไว้นะครับที่ช่องช่องสัญญาณที่เราเมมไว้ทั้งหมดนะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็น ใช้กับ เป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะฮะใช้กับตัว iPhone นะครับจะเป็น Apple CarPlay นะครับสามารถสั่งผ่าน Siri ได้นะครับเขาก็จะทำการ สั่งให้เช่นการโทรเข้าโทรออกนะครับสามารถบอกบอกชื่อคนที่เราจะโทรหาได้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวรับสายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรับสายนะครับเวลาใครโทรเข้ามาเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับตัว Nissan Connect และกดรับสายจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ ระบบปัดน้ำฝนนะครับจะมีก้านปัดน้ำฝนอยู่ที่ซ้ายมือนะครับเราสามารถหน่วงเวลามันได้นะครับที่สำคัญนะครับหน่วงตัวนี้นะครับตัวนี้จะปัดช้านะครับยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะปัดน้ำฝนเร็วนะครับในกรณีที่ ไม่ได้ดั่งใจนะครับเราสามารถปรับตรงนี้มันได้เลยนะครับในส่วนต่อมาครับก้านไฟเลี้ยวนะครับก้านไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับก้านไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับก็ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไฟเลี้ยวขวาปกติเลยนะครับเป็นการเปิดไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับสัญลักษณ์นะครับจะเป็นตัวปิดไฟนะครับบิดหนึ่งทีจะเป็นไฟหรี่นะครับบิดอีกหนึ่งทีจะเป็นไฟต่ำนะครับบิดอีกหนึ่ง ดันออกไปจากข้างนอกตัวนะครับจะเป็นไฟสูงนะครับส่วนไฟกระพริบก็ นะครับดันเข้าหาตัวนะครับกระพริบกระพริบได้เลยนะครับส่วนแกนด้านในนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่บิดได้เลยนะครับนี่ปิดอันนี้เปิดไฟตัดหมอกนะครับ ครับผม ในส่วนต่อมา
หน้าจอ Nissan Connect นะครับตัวต่อมาจะเป็นหน้าจอ Nissan Connect นะครับหน้าจอหลักของเขานะครับจะเป็นหน้านี้เลยเมนูหลักนะครับ นี่ นะครับเขาจะบอกทั้งหมดนะครับกำหนดเมนูหลักนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี นะครับ อ่าฮะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะชอบฟังช่องสัญญาณไหนนะครับแล้วก็เลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคส่วนต่อมานะครับ โทรศัพท์นะครับเราต้องเชื่อมต่อกับ ตัวนี้ก่อนนะครับบลูทูธโทรศัพท์ก็จะมีรายชื่อสมุดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับประวัติการโทรเข้าโทรออกนะครับแม้แต่ข้อความนะฮะเขาก็จะอ่านให้เราฟังนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นโหมด Entertain นะครับก็จะบอกทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับมีเดียนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth และ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ โอเค ส่วนต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ Camera นะครับ Camera นี้จะเป็น Around View Monitor นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ถ้ากด Camera หนึ่งครั้งนะครับนี่จะเป็นการ เห็นกล้อง Around View Monitor ทั้งหมดนะครับด้านหน้าและรอบคันนะครับตัวนี้จะเป็นด้านหน้ารถนะครับตัวนี้จะเป็น Around View Monitor รอบคันเลยนะครับถ้ากดอีกหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับและด้านหน้านะครับเพื่อให้เราถอยจอดได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นความสว่างนะครับความสว่างโหมดกลางวันกลางคืนสามารถเลือกปรับความสว่างจากตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราอยากได้สว่างแบบไหนนะครับส่วนตัวนี้ Setting นะครับ Setting ก็จะเป็นการ Setting ต่างๆการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนาฬิกาสามารถเซตจากตรงนี้ก็ได้นะครับกำหนดเมนูหลักจะให้อะไรแสดงนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับเนี่ยเขาจะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับ ให้อะไรแสดงเราสามารถเลือกเข้ามาได้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับก็เลือกได้ระบบเครื่องเสียงอะไรเงี้ยครับ นี่ต้องการเปลี่ยนไอคอนอย่างเงี้ยครับ ระบบเพลง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี ถ้าเราใช้ตัวไหนบ่อยนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับตั้งค่าใหม่ได้เลยนะครับ กดใช่นะครับอย่างเงี้ยฮะเราก็สามารถตั้งได้นะครับส่วนระบบเสียงนะครับเราสามารถเซตมันได้เสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมนะครับสมดุลซ้ายขวาหน้าหลังนะครับสามารถตั้งได้นะครับมีให้ให้ตั้งค่านะครับเพื่อเสียงที่ดีขึ้นนะครับส่วน กำหนดมีเดียที่ใช้ประจำนะครับนี่เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัวแรกนะครับบางทีคนไม่ชอบนะฮะที่จะเป็น เอฟ เอ็ม ขึ้นก่อนหรือ เอ เอ็ม ขึ้นก่อนส่วนใหญ่เราจะฟังกัน เป็นเพลง U Bluetooth หรือ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ความดังของเสียงนะครับก็สามารถ ตั้งได้เช่นกันนะครับความดังของเสียงนะฮะ เห็นชัดไหมเอ่ย นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับการตั้งค่าจอแสดงผลนะครับสีคอนทราสต์เฉดสีนะครับระดับสีความสว่างนะครับเราสามารถตั้งได้ถ้ามันมืดไปนะครับ โอเคส่วนตัวนี้จะเป็นตัว back กลับนะครับ โอเคครับ เพิ่มเสียงนะครับเราสามารถเพิ่มจากตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว tuner เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเปลี่ยนช่องสัญญาณนะครับ ด้วยมือหมุน manual นะครับก็จะเปลี่ยนช่องสัญญาณไปเรื่อยๆนะครับ โอเคตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องสัญญาณที่ อัตโนมัติเลยเขาจะเลือกให้อัตโนมัตินะครับ อือฮึ
ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ
นะครับเปิดปิดนะครับเปิดปิดวิทยุเปิดจากปุ่มนี้ปิดจากปุ่มนี้นะครับเห็นตัว power ไหมฮะ push ไปหนึ่งทีนะครับเขาก็จะปิดให้นะครับ โอเคส่วนการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตการเชื่อมต่อบลูทูธนิดนึงนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธมาที่เมนูหลักนะครับ การเชื่อมต่อนะฮะ กดที่เพิ่มใหม่นะครับเปิดบลูทูธที่เครื่องเรานะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ เปิดบลูทูธ ครับ อันนี้เราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมอัดวิดีโอไปด้วยนะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ก็กดมาที่ Media นะครับ แล้วกดมาที่เลือกที่บลูทูธนะครับ หากเราฟังเพลงจาก YouTube นะครับ ไอคอนต่างๆจะขึ้นมานะครับ ว่าเราเล่นเพลงจาก YouTube อยู่นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ และสมุดโทรศัพท์นะครับ เขาจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ มีโทรด่วน สมุดโทรศัพท์ ประวัติการโทร การกดหมายเลขนะครับ ข้อความนะครับ และความดังของลำโพงนะครับ หรือไมโครโฟนที่เราต้องการให้มันดังนะครับ เราสามารถเลือกปรับมันได้นะครับ จบเป็นเสร็จสิ้นครับกับการเชื่อมต่อของ Nissan Connect ครับ ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์นะครับ เปิดปิดจากตัวนี้ อันนี้จะปิดแอร์นะครับ on off นะครับ เปิดแอร์นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีตัวบิดอยู่นะครับ จะเป็นในเรื่องของความแรงของพัดลมนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้ใช้เบอร์ไหน เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้านะครับ ส่วน เอ ซี นะครับ เอ ซี เป็นระบบทำความเย็นนะครับ ต้องให้แดงอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่แดงนะครับ อากาศจะร้อนทันที เพราะระบบความเย็นไม่ทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบไล่ฝ้าหลังนะครับ ไล่ฝ้าหลัง นะครับ กดหนึ่งทีไล่ฝ้าหลังจะทำงานนะครับ ตัวนี้ ถ้า ฝ้าหลังขึ้นนะครับ สามารถกดได้นะครับ แต่อย่าลืมปิดนะฮะ เพราะไม่งั้นจะทำให้ฟิล์มบวมนะครับ ฟิล์มบวมแล้วจะต้องลอกฟิล์มและเปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นในเรื่องของโหมดนะครับ โหมดเลือกของช่องแอร์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ออกช่องหน้าอย่างเดียวนะครับ กดอีกหนึ่งทีออกช่องเท้าด้วยนะครับ กดอีกหนึ่งทีจะออกช่องเท้าอย่างเดียว ช่องหน้าจะไม่ออกนะครับ กดอีกหนึ่งทีจะมีไล่ฝ้าหน้าเข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาทำงานร่วมกันด้วยกับระบบแอร์ที่ออกจากช่องเท้านะครับ อ่า ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน ไล่ฝ้านะครับ ไล่ฝ้าหน้านะครับ ก็จะมีให้กดนะครับ ถ้าแดงนะครับ ก็ไล่ฝ้าหน้าจะทำงานทันทีนะครับ ระบบตัวนี้นะครับ ระบบไหลเวียนอากาศไหลเวียนอยู่ภายในรถนะครับ ถ้าดับนะครับ อากาศด้านนอกจะเข้ามาภายในรถนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าระบบถ่ายเทอากาศนะครับ สามารถได้สามารถกดได้เช่นกันนะครับ ถ้า เกิด มีกลิ่นอยู่ภายในรถนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นระบบความเย็นนะครับ เลือกอุณหภูมิหรือองศาของมันได้นะครับ เริ่มต้นต่ำสุดอยู่ที่ตัวนี้เลยเป็นโลนะครับ ตกประมาณ สิบหก องศานะครับ สูงสุดนะครับ สูงสุด สูงสุดอยู่ที่ สาม ยี่สิบแปด องศานะครับ ยี่สิบแปด องศานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Push อีกหนึ่งทีนะครับ ตรงกลางนี่ตัวนี้จะเป็นระบบออโต้ให้แอร์ทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ความเย็นเขาก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ จบไปครับกับเรื่องของระบบแอร์นะครับ ด้าน ด้านล่างของระบบแอร์นะครับ จะมีตัวนี้ช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ หรือที่จุดบุหรี่นะครับ ก็สามารถเสียบได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับ เสียบจากตรงนี้ได้เลย ตัวนี้นะครับ ยู เอส บี จะจ่ายไฟแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับ จะไม่เยอะนะ จะชาร์จแบตได้น้อยนะครับ ส่วนตัวชาร์จแบตนะครับ จะอยู่ที่คอนโซลกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้อีกหนึ่งทีนะครับ ส่วน ตัวต่อมานะครับ จะเป็นตัวของระบบ Shift Lock นะครับ ในกรณีที่จอดซ้อนคันนะครับ กด Shift Lock หนึ่งครั้งนะครับ เข้าที่เกียร์ P เสร็จแล้วให้ลากเกียร์มาที่เกียร์ N นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก ไม่ให้ เพื่อให้คนเข็นได้นะครับ เพื่อให้รถเราเนี่ยสามารถเข็นเข็นได้ไม่กีดขวางนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเบรกมือนะครับ เบรกมือนะครับ ก็กดหนึ่งทีแล้วยกขึ้นนะครับ แค่นี้เอง เวลาขึ้นลง เวลาเอาลงนะครับ ก็กดดึงขึ้นหนึ่งทีแล้วกดนะครับ มันถึงจะเอาลงง่าย แต่ถ้ากดเลยมันจะกดไม่ลง ต้องดึงขึ้นมานิดนึงนะครับ ดึงขึ้นมานิดนึงแล้ว กดปุ่มแล้วปล่อยลง มันจะง่ายขึ้นนะครับ มาต่อที่คอนโซลกลางครับ คอนโซลกลางนี่ เปิดขึ้นมานะครับ จะมีตัวชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้ให้ สองจุดหนึ่ง นะครับ การใช้งานจะเร็วกว่าตัวที่อยู่ใต้แอร์นะครับ ตัวนี้จะชาร์จไฟได้เร็วกว่า เพราะสำหรับชาร์จไฟเลยชาร์จแบตเตอรี่นะครับ กับ ด้านหลังก็จะมีให้ชาร์จอยู่เช่นกัน นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีตัวชาร์จนะฮะ ชาร์จไฟสำหรับด้านหลังนะครับ ครับผม ครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอธิบายการใช้งานตัวรถเจ้าตัว Almera วี แอล นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ทางเราจะรีบตอบกลับทันทีนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิสสันอีซี่ ดอท คอม หรือแอดไลน์มาหาเราได้ที่ แอท นิสสันอีซี่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สั่นกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารให้เราด้วยนะครับ